สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใน EP 2 poleที่ 2 พันซ้ายของมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ นี่คือ EP 1 ลงคลิปไปแล้วนะคะ EP 2 เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ นี่คือ EP 2 แต่จะแปะ EP 1 และ EP ทั้งหมดไว้ใต้คลิปของแต่ละคลิปนะ
นี่นะครับ
โอเค เป็นการพันซ้ายเนาะ
เป็นการพันซ้ายนะครับ พันซ้ายนะ เป็นปูนที่สองนะ ก็ลงสี่นะครับ เราจะมาลง พันซ้ายแล้วก็ลงซ้ายนะครับ ครบรอบแล้วก็มาลงหกนะครับ ลงหกก็ เราก็จะหมุนวนอย่างนี้นะครับ กดลวดนะ แล้วก็ปลายเขาก็จะออกฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าปลายออกคนละฝั่งกันนะ1กับ2
ข้างบน EP 1 ปลายจะออกทางนี้นะคะ แต่ว่าโปนที่ 2 พันซ้าย ปลายจะออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเรามาเลยนะครับ
ไปเริ่มกันเลย พันซ้าย พันยังไงเนาะ นี่ค่ะ นี่คือหน้างานจริงๆนะคะ ใครอยากดู EP 1 ก็แตะกดไปที่ใต้คลิปนะคะ
ก็จะไปทางซ้ายนะครับ
พันซ้ายก็คือไปทางซ้ายเลย ตาม คำพูดเลยนะคะ แล้วเราก็ลงเลย
ครับ
ตัวนี้ลง4เนาะ
ก็เอาแบบออกนะครับ นะ จะได้แบบนี้นะครับ ลงเลยนะ แล้วก็ทำการ ทำนี้นะครับ โอเค แล้วก็ลง6นะครับ นะ ก็จะลง6
เดี๋ยวเราไปลง6ค่ะ พันซ้าย นี่คือโปนที่2นะคะ จะพันซ้ายนะ นี่คือหน้างานจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้คือปั๊มลม oil free นะคะ มอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็รอประมาณ 2-3 วันนะคะ เมียช่างจะลงคลิปเต็มทั้งหมด การลงการพัน ให้ดูนะคะ นี่ตัดเป็นคลิปย่อยๆสำหรับ FC ที่ไม่ชอบดู คลิปวิดีโอที่มันยาวๆนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นความรู้แต่ละช็อตนะครับจะได้ไม่งงนะ
เป็นความรู้ของแต่ละช็อตเนาะ ใครที่อยากเริ่มต้นนะคะ ก็ต้องดูคลิปเล็กๆสั้นๆก่อนเนาะ จะได้เข้าใจ ส่วนถ้าใครไม่เข้าใจจุดไหนให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนั้นๆเลยนะคะ จะมาทำเป็นคลิปให้ดูเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตอบคอมเมนต์ FC อยู่นะคะ เพราะว่า FC เคยถามมาการพันขวาพันซ้ายพันยังไงนะคะ เมียช่างก็เลยซอยเป็นคลิป แต่ละคลิปเลย 1โปนคือ1คลิปเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันโปน2ค่ะ EP 2พัดลมเข้าหรือเปล่า
ขยายนะครับ ขยายนะ ขยายเสร็จก็เรียงลวดนะครับ เรียงลวดให้เขาตั้งเป็นแถวมากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูโปนซ้ายว่าช่างทองจะใช้เวลาไปกี่นาทีนะคะ เพราะว่าพันขวาคลิป เมื่อกี้ที่ลงไปนะคะ8 นาทีครึ่ง
แล้วก็คือถ้ามือเราเข้าในตัวมอเตอร์ได้ เราก็จะรีดลวดได้นะครับ ถ้านิ้วเราเข้าไปได้นะ ถ้ามันเล็กมากเราก็ นี่มันกิ้งนะอ๋อไม่มี
นี่ค่ะสำหรับ โปนที่2 EP 2ก็เมียช่างจะตัดจบไปตอนที่ช่างทองแต่งขดลวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP 3นะคะ ก็คือโปนที่3ของมอเตอร์ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ EP 2เสร็จแล้วนะคะ นี่คือหน้างานจริงๆ ซ่อมให้ลูกค้าจริงๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู EP 3ต่อเลยจ้า EP 2เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการพันซ้ายนะคะ ตรงปกเลยนะ
นะครับปลายก็ออกตรงนี้นะ
โอเค ปลายก็จะออกตรงนี้เห็นไหมคะตามที่วงจรที่เราเขียนไว้เลยนะคะ
นี่นะครับ
โอเคค่ะ เจอกัน EP 3จ้า